มาดูกันต่อนะคุณผู้ชมกับหนุ่มคนนี้เลยค่ะ พระเอกที่ใครหลายคนก็คิดถึงค่ะ น้องต่อธนภพนะคะหลังจากมีละครกับแม่แอฟไปก็ห่างหายหายไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดกลับมาแล้วคุณผู้ชมออกงานอีเวนต์หลายคนโอ้โหตะลึงทำไมน้องต่อบึกขึ้นนะจ๊ะเออ
เออ ดูล่ำขึ้นเนาะ
นี่เป็นใบสั่งมาจากใครหรือเปล่านะคะ พอนักข่าวถามเท่านั้นแหละค่ะนะคะ ก็น้องต่อก็บอกนะคะว่าโอ้โหตอนนี้ฟิตหุ่นอยู่อืมนะคะนักข่าวถามต่อเลยนะอ้าวตกลงจะมีถ่ายแบบโชว์กล้ามแน่นๆหัวนมสีชมพูคืนกำไลให้แฟนคลับหรือเปล่าว่าหน้าร้อนมาแล้วเจ้าตัวตอบทันทีนะคะว่ามันเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับหนัง
อุ๊ย อา อ๋อ
ที่แฟนๆจะได้เห็นเร็วๆนี้ ตอนนี้ขออุบรายละเอียดไว้ก่อน แต่ที่โชว์ได้ก็คือกล้ามโตๆเนื้อแน่นๆนี่แหละจ้ะน้องจ๋า
จ้ะ อื ม
คือน้ำหนักเนี้ยเหมาะกับช่วงอายุที่กำลังจะเล่นในโปรเจกต์หน้า อันนี้คือทำเผื่อข้างหน้า นี่ลงมาเจ็ด เจ็ดโลแล้วครับ ลงมาเจ็ดเพราะตอนแรกมันขึ้นไปสิบห้านี่เอาลงมาเจ็ดนี่หยุดแล้วพอแล้วครับหกสิบหกครับเผื่อใครอยากได้เลขหกสิบหกครับเผื่อใครอยากได้เลข มีเวลามาทำน้ำหนักมากขึ้น ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็คืนกำไรให้คนดูดีนะ เพราะว่าอย่างน้อยแบบ เขาก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งผมว่ามากกว่าหนึ่งอย่างนะ ไม่ใช่แค่หุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวในเรื่องใหม่นี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นด้วย
ขอขอทิชชู่หน่อย
อ๋อ อะไรคะ
อะไรคะ
ซับเหงื่อเม็ดนั้นของน้องต่อ
โอ
อ๋อ นึก๊ว่าเอามาซับ
ย
ไม่
น้ำลายพี่แจ๊ค
แต่ที่น้อง
ขอโทษค่ะ
น้องพลอยตั้งแต่
ขอโทษ
รอบที่แล้วละแต่ไอ้หกของที่บอกไปนะคะ น้ำหนักอ่ะไม่ทันละเดี๋ยวพี่จดไปละ
อ่า
เออ
จดไว้ในใจนะคะไม่ให้แค่มือถือ
โอ้โอ้
นี่นี่เขามีแฟนแล้วคุณแจ๊กกะลีน
ย เออเขามีตัวจริงอยู่
เอ้า
เขามีตัวจริงแล้วเออ
แล้วนะเจ้
เนี่ยไม่ได้ดูบันเทิงไทยรัฐเขาอัปเดตตลอดเลยอ่ะเออ
เออ